สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้บุหลันสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งการเปิดกรีดหน้ายางจ้ะ หลังจากที่บุหลันปิดกรีดไป 1 เดือนกว่าๆ จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาทำการเปิดกรีดมื้อแรกจ้ะ วันแรกเลยพี่น้อง มื้อแรกวันแรกเลยจ้ะ หลังจากที่ปิดกรีดไป 1 เดือนกว่าๆ จ้ะพี่น้อง ช่วงหน้าแล้งมังหันนี่จ้ะ ช่วงเดือนเมษา เดือนเมษายนจ้ะพี่น้อง ปิดกรีดไป มื้อนี้กะวันที่เท่าไหร่ฮะ วันที่ 14 พฤษภาคมจ้ะพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 14 พฤษภาคมจ้ะ ทำการเปิดกรีดหน้ายางจ้ะพี่น้อง หยุดไป 1 เดือนกว่าๆ หลังจากที่ฝนตก ฝนตกมาใส่แล้วประมาณห้าหกเทื่อนี่แหละพี่น้อง แต่ว่ากะตกบ่แฮงคักจ้ะ แต่ว่ากะถือว่าชุ่มชื่นจ้ะ ใบยางกะหนาตาแล้วพี่น้อง ใบยางเข้มหนาตาแล้วจ้ะ เปิดกรีดวันแรกพี่น้อง นี่ ใบยางกะเป็นสีเขียวเข้มแล้วจ้ะ สวนยางกะอุดมสมบูรณ์แล้วพี่น้อง ฝนตกมาใส่ซุ่มเย็นแล้วจ้ะ <laughs> ซุ่มเย็นชุ่มชื่นแล้วพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง เบิ่งแน่หรอ เบิกหน้ายางอีหยังมาออกหลายแท้ <laughs> ป๊าด เบิกหน้ายางมื้อแรกไหมพี่น้อง บ่น่าเชื่อเลย ซึ่งเขาก็เป็นหน้าต่ำพร้อมแล้วพี่น้องเนาะ ต้นเขาก็สมบูรณ์พร้อมจ้านี่ บ้า เบิกหน้ายางไม่ออกดีปานนี้ สิบ่ได้ขายเร็วๆ นี่บ่พี่น้อง <laughs> โอ้ พาเบิ่งบรรยากาศจ้านี่ หลังจากที่เบิกไปแล้วเนาะจ้า นี่ บรรยากาศเช้าๆ จ้ะ มาเบิกแต่เช้าจ้ะมื้อนี้ ใกล้สิแล้วละจ้ะ กะให้แล้วมื้อนี้ ก็สิได้ มื้อแลงก็สิได้มากรีดซ้ำเนาะพี่น้อง ป๊าด เปิดกรีดมื้อแรกนี่หยังคือออกดีแท้ สะออนแท้พี่น้อง บุหลันพาเบิ่งบรรยากาศ พ่อแม่พี่น้องทางอื่น เปิดกรีดกันแล้วไปเนาะจ้ะ ป๊าด <laughs> พี่น้อง เบิกหน้ายางมีดแรกแหม เปิดกรีดอีหยังก็สมาออกดีแท้พวกเนี้ย บ้า สะออนเนาะจ้ะ เปิดกรีดมีดแรก มื้อแรกเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ทันได้แล้วเด้จ้ะ แต่ว่าพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งผลงานซะก่อน นี่ต้นออก ต้นออกบ่หลายก็มีพี่น้อง ต้นใดเขาสมบูรณ์ หนึ่งกะสมบูรณ์ หนึ่งกะหน้าต่ำเนาะจ้ะ นี่หน้ายาง ประมาณนี้ ต้นใดเขาสมบูรณ์เขาก็ออกหลาย นี่ ตัวนี้ก็ถือว่าออกหลายอยู่จ้ะ สำหรับการเปิดกรีดเนาะจ้ะ สำหรับยางแปลงนี้ สำหรับยางแปลงนี้ สิบอกพ่อแม่พี่น้องว่า เวลาขึ้นหน้าใหม่นี่ ยางแปลงนี้สิบ่ขึ้นด้านหน้าจั่งซี้เด้พี่น้อง นี่สิบ่ขึ้นด้านหัวจั่งซี้จ้ะ แต่ว่าต้นนี้เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อๆจ้ะ เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อๆว่าขึ้นด้านนี้ แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ย ยางสวนนี้สิขึ้นด้านหลังจ้ะ เวลาขึ้นหน้าใหม่นี่ จั่งต้นนี้เฮาหน้าต่ำแล้วเนาะจ้ะ เฮาสิขึ้นหน้าใหม่แล้ว เวลาขึ้นหน้าใหม่ เฮาสิขึ้นด้านนี้จ้ะ นี่ขึ้นด้านนี้พี่น้อง สำหรับยางสวนนี้ นี่ขึ้นด้านหลังจั่งซี้ หลังจากหน้านี้เฮาสุดแล้วเนาะจ้ะ เฮาสุดแล้ว เฮากรีดไปบ่ได้แล้วแม่นบ่จ้ะ ถึงพื้นแล้ว เฮาก็สิมาเริ่มใหม่หน้านี้ เริ่มนับหนึ่งใหม่เลยจ้ะ นี่ สำหรับยางสวนนี้ สิขึ้นด้านหลังแบบนี้จ้ะ แต่ว่าต้นนี้ ที่บุหลันให้เบิ่งเมื่อกี้นี้ บุหลันสิให้เบิ่งความแตกต่างระหว่างเฮาขึ้นด้านหลังจั่งซี้ ระหว่างเฮาขึ้นด้านหลังจั่งซี้ นี่เนาะจ้ะ นี่หลังจากที่เฮาขึ้น บ่แม่นอัน <laughs> จากที่เฮาขึ้นด้านหลังจั่งซี้เนาะพี่น้อง ปกติจ้ะนี่ ยางสิขึ้นด้านหลังจั่งซี้ บัดทีนี้ กับด้านหน้าจั่งซี้ มันแตกต่างกันจั่งใด บุหลันเฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อๆจ้ะ นี่อีกสวนหนึ่งบุหลันสิขึ้นด้านหน้าแบบนี้ นี่ขึ้นด้านหน้าแบบนี้ สวนหนึ่งนะ อีกสวนหนึ่งแล้วจ้ะ แต่ว่าสวนนี้นี่บ่ได้ขึ้นด้านนี้จ้ะพี่น้อง บ่ได้ขึ้นด้านหน้านี่ ขึ้นด้านหลังจ้ะ ขึ้นด้านนี้ ที่จริงแล้วสิขึ้นด้านนี้จ้ะ ของสวนนี้ แต่ว่าความแตกต่างของมันนี่ พี่น้องก็เบิ่งเอาจ้ะ นี่ความแตกต่างจ้ะ การเฮาขึ้นด้านหน้าจั่งซี้ เฮาสิพ่วงหน้าได้จ้ะพี่น้อง พ่วงหน้ามาจั่งซี้จ้ะนี่ น้ำยางเขาสิบ่ได้ไหลถิ่มพี่น้อง นี่ น้ำยางสิบ่ได้ไหลลงพื้นจ้ะนี่ ความแตกต่างของเขาจ้ะ คันเฮาขึ้นด้านหลังแบบนี้ ขึ้นด้านหลังแบบนี้เนาะพี่น้อง นี่ คันเฮาขึ้นด้านหลังแบบนี้ น้ำยางเขาไหลถิ่มจ้ะ <laughs> แต่ว่าก็บ่หลายดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาแบบว่าเปิดกรีดไปจ้ะนี่ บัดทีพอเฮาสุดแล้ว เฮาก็จั่งเอามาขึ้นหน้านี้จ้ะ เดี๋ยวเฮาก็จั่งเริ่มกรีดใหม่ จ้ะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้จ้ะ สำหรับการขึ้นหน้ายางด้านหน้าแบบนี้นะจ้ะ แบบต้นนี้ บุหลันสิพามาเบิ่งใหม่ <laughs> ถามว่าเว้าจั่งซี้ ทรงสิดีเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ ทรงสิดีจ้ะ น้ำยางบ่ให้ไหลถิ่ม เฮาพ่วงหน้าได้ แต่ว่าข้อเสียของเขาก็มีคือกันเด้อจ้ะพี่น้อง ข้อเสียมีแบบใดติ <laughs> ก็คือนี่ล่ะจ้ะ ข้อเสียนี่ก็คือการพ่วงหน้าได้แบบนี้ล่ะ พอพ่วงหน้าได้จั่งซี้นี่ มันสิเกิดความอยากได้หลายแหมพี่น้อง เฮาสิพ่วงไปโดนเด้จ้ะทีนี้ บางคนนี่พ่วงมาแบบหน้าใหญ่แบบเท่าฝ่ามือแล้วนี่ก็ยังบ่ทันได้เซาพ่วงหน้าอยู่พี่น้อง อยากได้หลายแหมจ้ะ พอเฮาอยากได้หลายจั่งซี้ มันสิเกิดการต้นยางเขาสิผลิตน้ำยางบ่ทันจ้ะพี่น้อง <laughs> มันออกหลายเกินจ้ะ เพราะว่ากรีดสองหน้าพ่วงกัน แล้วต้นยางคันเขาสิแบบหน้าตายจ้ะ เสียหายพี่น้อง เสียหายใหญ่หลวงเลยจ้ะ คันเกิดกรณีแบบนี้จ้ะ <laughs> เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือเฮาอย่าโลภจ้ะพี่น้อง เฮาขึ้นไว้แบบนี้กรีดประมาณ 3-4 เมตรจั่งซี้ เฮาก็เปลี่ยนขึ้นมา เปลี่ยนโปะยาง ถ้วยยางขึ้นมา เริ่มหน้าใหม่ได้เลยจ้ะพี่น้อง เฮาอย่ากรีดเอาคักจ้ะ คันเฮากรณีที่เฮาขึ้นด้านหน้าแบบนี้ ก็สิประมาณนี้จ้ะพี่น้อง <laughs> จ้า ก็สิประมาณนี้จ้าพี่น้อง สำหรับบรรยากาศการเบิกยางมื้อนี้จ้า สุดท้ายก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมนะจ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมบุหลันจนจบคลิปจ้าพี่น้อง สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีมีความสุขทุกๆคนนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า